เอาละฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาทำการอ่ะทุกคนไปจับเจ้าบรันโตนะครับผม โอเค ซึ่งผมกำลังมาแลกยาคูณสิบอยู่เลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะ แล้วเราจะผมจะพาไปที่ที่ผมคิดว่าน่าจะมีบรอนโตเกิดเยอะสุดแล้วนะ ก็คือแม่น้ำแถวเกาะลาวา ไม่ใช่เกาะลาวาดิ ภูเขาลาวากลางแมปครับผม ภูเขาไฟดิเออ ไปเรื่อยๆครับผม ประมาณกลางแมปอะ เพราะว่าบรอนโตเนี่ยกลางแมปคือ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ นึกว่าแต่บรอนโต คือเหตุผลที่ผมจะพาทุกคนไปจับบรอนโตก็คือผมจะต้องการเบอร์รี่มากครับผมตอนเนี้ย ก็คือตอนเนี้ยคือผมได้ปืนมาผมเห็นไหมปืนเนี้ย ปืนเนี้ยค่าค่าค่าสลบขึ้น ไอ้ปืนเนี้ยเห็นไหม Long Neck Rifle อะ คือมันขึ้นค่าสลบเยอะมากครับผม damage พันเจ็ดนะ แล้วก็ค่า damage ที่ขึ้นก็เดี๋ยว ค่าค่าสลบที่ขึ้นก็คือสองพันหนึ่งครับผม ซึ่งมันห่างประมาณสองสามร้อยครับผม ซึ่งอันนี้ ซึ่งไอ้สองสามร้อยไม่ใช่ดิ ซึ่งประมาณพันเก้าพันแปดเนี่ย ก็คือลูกธนูธนู compound bow ครับผม ธนู compound bow บวกกับลูกกระสุนที่เป็นพิษแมงกะพรุนนะผม ก็ถือว่า ก็ถือว่าขึ้นเยอะมากครับผม แต่ว่ามันก็มีข้อดีกับข้อเสียผมก็คือ Long Neck Rifle เนี่ยมัน reload ช้าครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะแลกกับแบบให้เราเจ็บจับเร็วขึ้นนะ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะผม แต่ก่อนผมเจออยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบสองครับผม เอ้ยนี่ไง ไม่ใช่สองร้อยยี่สิบสองหรือสองร้อยยี่สิบโอเค ตรงนี้เราเจอตัวเป้าหมายแรกแล้ว ก็คือตัวสีเขียวนะผม ขาเขียว เออ แต่ว่ายังจะมีตรงนี้อยู่ นั่นไง ข้างบนเขาอะผมเนี่ย ตรงนี้จะจะมีค่อนข้างจะเยอะครับผม แล้วก็ตรงชายหาดนะ นั่น ตรงนี้อีกสองตัว พอวะ เออ อีกสองตัว ตัวนี้เวลแปดสิบครับผม ตัวนี้เวลสามสิบอะ โอเค แต่ว่าประมาณชายหาดที่ไม่ถึง ประมาณชายหาดเนี่ย บน บนขวาเนี่ย บนขวาก็จะมีเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวดูก่อน โอเค ไม่มีแล้ว เดี๋ยวแล้วข้างหน้า อ๋อ คานูกับกาลิมิมัส หรือว่าไอ้ตรงประมาณตรงเนี้ยประมาณป่าเรดวูดก็มีเหมือนกันนะครับผม คือมันอยู่ทุกริมน้ำครับผม ทุกๆ เกือบเกือบทุกที่ริมริมที่อยู่ตรงประมาณริมน้ำครับผม ที่มีน้ำอ่ะเออ ที่มีน้ำอ่ะมันมันเกิดได้ทุกที่ครับผม แต่ว่ามันจะไม่ค่อยเกิดในป่าเนี่ยเจอแล้วเวลสิบครับผม ถ้าเกิดว่าผมไม่เจอผมก็จะเอาตัวเวลร้อยห้าสิบตัวนั้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวนะ ไอ้ตรงประมาณเสาเขียวอะเออเสาเขียวผมจำได้ คลิปก่อนที่เราเอาทีเล็กไปสู้อะเอาไปอาละวาดอะเราเจออยู่ น่าจะประมาณร้อยเก้าสิบแต่ผมไม่รู้ไงว่ามันยังอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ เจอเป็นมันเป็นหมีนี่หว่า ผมนึกว่าแต่นั้น นึกว่าแต่ลิง ถ้าเกิดว่าเจอลิงเดี๋ยวผมจับให้ แล้วผมจะ อ่า จะ จะ จะจับมันแทนนะกันนะผม ถ้าเกิดว่าผมไม่เจอเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่าแต่ลิงนะ สำหรับไอ้ตัวลายแบร์เมื่อกี้เป็นลิง คิงคอง ลิงภูเขาอ่ะ เออ ลิงที่เราสามารถขี่ได้นะ โอเค อุ๊ย คาโน่ นี่ตรงนี้เลย ตรงเนี้ยเห็นมีเยอะ มันจะชอบมีทีเล็กมาสู้กันนะ มาสู้กับนั่นไง ส่วนใหญ่ผมจะชอบ นี่ไงเจอแล้ว เวลสามสิบเอง เวลร้อยสิบกับ ร้อยสิบกับ เอ่อ เวลสามสิบ เดี๋ยว โอ้ทีเล็กสองตัวเลย สีไม่สวยด้วย ตรงนั้นมีอีกครับผม เห็นอยู่อีกสองตัว มันส่วนใหญ่ผมเห็นมันอยู่ อยู่ตัวละคู่ครับผม โห อันนี้เวลน้อยมาก โอเค ตรงไหนมีน้ำเนี่ย คือบรอนโตมันสามารถเกิดได้หมดเลยครับผม ซึ่งถือว่าก็ดีอยู่นะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยน้ำ น้ำทุกที่เนี่ยมันเชื่อมต่อกันนะ เห็นไหม ดูในแผนที่ดิ น้ำเกือบทุกที่ในเกมเนี่ย ในเกมนี้นะ มันเชื่อมต่อกันหมดเลย ก็คือมันจะ มันก็คือมันจะเป็นทางออกไปสู่น้ำทะเลครับผม เอา stamina หมดสี เออใช่ ของที่ผมจะมาจับก็คือยาคูณสิบ แล้วก็นี่ครับผม kibble ที่มันชอบกินก็คือ kibble ของตัวเต่าครับผม เนี่ย ครั้งก่อนเราเจอแถวๆนี้นะ นั่นไง สีไหนวะ น่าจะเป็นสีนี้ปะ อ๋อ ร้อยแปดสิบนี่หว่า นี่เวลเจ็ดสิบไม่เอาครับผม เดี๋ยวเรามาดูค่าสลบมันกันเลยครับผม ค่าสลบสองหมื่นโอเคง่ายๆอยู่ อุ๊ย เจอม้าลายด้วย อันเนี้ยม้าลายของจริง แต่ว่าที่จริงอ่ะมันจะมีม้าลาย มันจะมีม้าลายอีกประเภทหนึ่งครับผม แต่ว่าผม แต่ว่ามันจะหายากมาก ก็คือมันจะตัวจะเป็นสีขาวนะ คือตัวมันจะเป็นสีขาวครับผม ไม่ใช่ แต่ว่าไม่ใช่ประเภทเดียวที่ผมจับนะ ใช่ปะ หรือว่า หรือว่าเป็นอีกสีหนึ่ง เออ ผมไม่รู้นะ แต่ว่าตัวนั้นอ่ะ มันจะมีชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละผม แล้วก็ อีควิดนะผม เดี๋ยว จับตัวนี้ ยิงไปประมาณสิบ สิบสามลูกครับผม ยี่สิบสามลูกนะ สิบถึงสิบห้าลูก เออ เอา เอา โอเค ไม่โดนครับผม โอเคดูค่าสลบกัน นี่ครับผม ขึ้นมาสองพันแล้ว แต่แต่ว่าไอ้นั้นเมื่อกี้ผมน่าจะแบบยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะ โอเค เราพลาดไปนัดหนึ่งครับผม อุ้ย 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 โดนโจมตีเป็นหนึ่งนัด เป็นหนึ่งดอก โอเค ขึ้นมาห้าพันกว่าแล้วครับผม แต่ว่าเหมือนว่ามันจะอยู่เป็นคู่รักนะผม ไม่ใช่นี่หว่า เป็นเพศอะไรวะ เป็นเพศเมียทั้งสองตัว อุ้ย เพศเมียทั้งสองตัวนะครับผม รู้สึกว่าไอ้ตัวที่เราตีไปเนี่ยมันจะแบบ มีการแบบโมโหมากมากกว่าตัวที่แบบมันเป็นเพื่อนกันนะผม มีงูอ่ะ มีงูอ่ะ มีงู มีงู มันมีงู มันมีงูอยู่ตรงนี้ครับผม เราต้องกำจัดมันก่อน เออ โอเค แต่ว่าเดี๋ยว แต่ถ้าเกิดว่าลูกกระสุนหมดเนี่ย หรือว่ามันเข้ามาใกล้เกินเนี่ย ผมก็จะใช้อันนั้นนะผม เดี๋ยวอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค ขึ้นมาหมื่นหนึ่งแล้วครับผม แต่ว่าอันเนี้ยมันจะทำค่าสลบได้เยอะกว่านะผม แล้วก็อย่างนั้นลูกกระสุนมันทำง่ายด้วย แต่ว่ามันก็จะมีลูกกระสุนอีกประเภทหนึ่งครับผมที่มันดีสุดๆครับผม ก็คือมันจะขึ้นเหมือนกับเป็นแบบเหมือนกับพิษแมงกะพรุนนะ แต่ว่าคือไอ้อันเนี้ยมันจะเป็นลูกกระสุน official นะ หรือเปล่าวะ ที่ที่ที่แบบว่าในคอมก็มีนะผมสำหรับเวล เก้าสิบหก นะ มันจะเป็นพิษดอก เอ่อ ลูกดอกพิษแมงกะพรุนนะผม แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นแบบลูกดอก โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค แต่ว่ามันไม่ใช่ลูกดอกที่เป็นแบบเหมือนกับธนูครับผม คือไอ้ธนูเนี่ยในคอมไม่มีนะ ไอ้ที่เราใช้อะ ในคอมไม่มีครับผมจำเอาไว้ พยายามวิ่งหนี พยายามจะหนีผม เพราะว่ามันเดินช้านะ มันอยู่ไกลมากครับผม โอเค เดี๋ยวให้มันตามเรามาก่อน แล้วก็ passive ไว้ด้วย ตอนนี้ผมว่าเนี้ยผมไม่ได้ใส่เกราะ อ้าว ใส่เกราะอยู่นิดนึงนี่หว่า <laughs> แต่ว่าค่าอันนี้ก็แค่สี่ร้อยครับผม ไม่โดนว่ะ โอเค ใกล้จะสลบแล้วครับผม ถ้าเกิดว่ามันใกล้จะสลบแล้วผมก็จะใช้อันนี้นะ เนี่ยค่าสลบจะได้ค่าสลบเลยอีกสามพันครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปีกออกไปสิ โอเค คือบอนโต้เนี่ย คือผมต้องการแบบเวล ไม่ใช่ดีเลือด เลือดประมาณ หมื่นขึ้นนะผม โอเค ได้แล้ว ได้แล้วครับผม โอเค นี่ครับผม หมื่นห้า ถ้าเกิดว่าเราจับได้ก็ประมาณเก้าสิบเลเวลนะผม passive อันนี้ไป โอเคครับ ตอนนี้กลับมาก็ก็จะได้แล้ว คือตอนแรกอะมันมี raptor มาตีครับผมก็ taming ก็เลยลดไปครับผมจากตอนแรกประมาณ <coughs> สองร้อยกว่าผมประมาณสองร้อยเกือบสามร้อยนะ ก็ ตอน ก็ตอนนี้ตอนจับได้ก็จะเปลี่ยนเป็น เอ่อ เดี๋ยวนะแป๊บนึงผมขอนับก่อน <laughs> ประมาณ เอ่อ สองร้อย สองร้อยห้าสิบเก้าเลเวลครับผม ใช่ สองร้อยห้าสิบเก้าเลเวล จากสองร้อยหกสิบ เจ็ดสิบครับผม เออประมาณ มาเนี้ย จากไม่ใช่ดิ ตอนแรกอ่ะ คือมันอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวก เก้าสิบ เลเวลครับผม ถ้าเกิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วตอนนี้ครับ ตอนนี้มันเปลี่ยนมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ถือว่า ลดมาประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผม ตอนแรกมันจะขึ้นมาทั้งหมด ถ้าเกิดว่า taming ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม ก็จะ ถ้าเกิดว่าเพิ่มเลเวล แปดสิบ นะ ก็จะเพิ่มมาเป็นเวล สองร้อยเจ็ดสิบ ครับผม ซึ่งผมอาจจะพูดงงๆหน่อยนะ ก็ ก็จะได้แล้วครับผม วางเตียงแล้วนะ วางเตียง โอ้ นอนได้อีกว่ะ แต่ว่ายัง ตอนนี้กินการกินอีกแค่ครั้งเดียวผม แต่ว่าตอนเนี้ย คือผมเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปจับเจ้าทาเปจารากันนะผม แต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าทาเปจาราเนี่ยมันจะเกิด เอ้ย อ๋อ นี่เป็นศพทาเปจารา อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า อ้าว อ๋อ เออ ใช่ ตัวทาเปจาราตัวนี้ผมตอนแรกผมว่าผมจะจับนะผม แต่ว่า มันยังโดนอันนี้จิกยังไม่ตายเลยครับผม โอ้โห แต่ว่าตัวนี้ผมไม่เอานะ คือตอนแรกอะผมว่าผมจะจับมันไว้เล่นๆนะ แต่ว่า ไม่ ผมไม่จับแล้ว ปั่นไป ปั่นไป โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องรีบออกก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะตายนะ ก่อนนี้ผมจะจับเล่ไว้เล่นๆนะ ถ้าเกิดว่าจับได้ก็คือจับได้เลย เอ้ย ไข่เทเลอร์เบิร์ดว่ะ ถ้าเกิดว่าจับได้เดี๋ยวผมค่อยมาบอกคลิปหน้าละกันนะ คือตัวนี้มันถ้าเกิดว่ามีมียาคูนอะมันจะจับยากมากครับผม บอกเลยผมว่าทาปิจาราเนี่ยเป็นหนึ่งในอ่าได้แล้วครับผม เป็นหนึ่งในตัวที่แบบจับได้ยากมาก โอเคจำนี้ผมจับได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาตัวนี้ไปบู๊กับคอยาอะไรแถวนี้นะ ตอนนี้ผมตัวผมหนักไข่อยู่นะ ตัวผมหนักไข่คอยาวอ่ะ ยี่สิบกว่ากิโลครับผม ไม่ใช่ดิ สี่สิบกิโลเลย อ๋อ ทำไมไม่ได้ออกมาวะ โอเค เอ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ มีชิปของปลาแอนเกอร์ แล้วก็เอ็นอาร์เจนทวิต ผมเอามาสองชิปนะ เพราะว่าผมเนี่ยจะเอาพวกเนี้ยไปแบบฟาร์มนะผม ไม่ได้ไปฟาร์มเลเวลหรอกผม แต่ว่าผมจะเอาไป ฟาร์มแบบ อ่า ผมจะไปฟาร์มอะไรวะ จำไม่ได้ เออ อ๋อ เอาไปฟาร์มเหล็กครับผม สามตัวนะ มีตัวผู้สอง แล้วก็ตัวเมียหนึ่งนะ ก็คือตัวเมียที่เรา ที่ผมได้จับตัวแรกนะ จำไม่ได้นะว่าได้อัดคลิปหรือเปล่า ทำไมดีโลตัวนี้มัน เออ เดี๋ยวนะ ไม่โดนนี่หว่าแพ็คคีโอเคไม่ต้องสนใจหรอก เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนั่นครับผม มีคอยาวข้างหน้า ตัวที่ผมไปเอาไข่มานะ <laughs> ตัวที่ผมไปเอาไข่มา โอ้มัน มันช้ามากครับผม อุ้ย ว้า โห ได้ของเยอะเลยแต่ว่าผมจะเน้นไปที่ damage นะผมเพราะว่าการ เดี๋ยวมันไข่อีกรอบแล้วเหรอ โห ได้เยอะมากครับผมแถวๆนี้เนี่ย โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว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 นะทำไมเมื่อกี้มันเหมือนกับว่ามันเลือดหมื่นพันหนึ่งพันหนึ่งพันแปดไม่ใช่เหรอวะทำไมโจมตีใกล้ใกล้ตายเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองใหม่ หรือว่ารู้ว่าการการการที่เราจะกล้องส่องทางไกลจะเป็นการ boost damage วะผมไม่รู้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวไหนลองหน่อยลองหน่อย เออว่ะแน่นอนเลย เอ่ออันนี้เหลือโอ้ ไปนี้กว่าเลยแล้วผมลองไม่ลองสองกล้อง เออว่ะโจมตีเข้าทีละสามร้อยนะ เนี่ยแต่ว่าพอผมแบบ ตอนที่มันก็จะทำ damage ดูดิโว้ย คนขั้นจะเกรียนนะเนี่ยตัวนี้เนี่ย โอเคอะกลับมากันต่ออัพเดี๋ยวเราจะอัพเป็น damage นะผม damage ขึ้นทีละสิบแปด เออโหมันมีการดีใจด้วย ตาย โอเคเดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่มาก่อนนะผมมีมาลายอยู่ ไป คือผมว่านะสำหรับอันเนี้ยมันแบบ มันก็ damage แรงอยู่นะแต่ว่าผมไม่รู้ไงว่า ว่าการที่แบบถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราส่องกล้องเนี่ย กล้องส่องทางไกลเนี่ยจะทำให้แบบการโจมตีมันแรงขึ้นนะ มันเหมือนกับ buff อะไรแบบนี้น่าจะน่าจะนะ มันอาจจะเหมือนกับแบบพวก buff อะไรแบบเนี้ย อุ้ยได้เบอร์รี่ดำมา พันกว่าแล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยที่ที่ผมคิดว่าจะไปก็คือที่ที่ เออใช่ผมสงสัยมากเลยว่าเอ๊ะมันปล่อยเนี่ยมันจะปล่อยใส่ให้คนนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ย ผมสังเกตแล้วสำหรับไอ้เจ้าแพ็คกี้ไรโน่อะผม แต่ว่าสำหรับตามที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้คือเราจะไปจับเจ้าทาเปจาราครับผมสำหรับคลิปหน้าแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่เจอผมผมก็อาจจะไปจับตัวอื่นก็ได้นะผม แต่ถ้าถ้าเกิดว่าสมมติว่า dungeon ใหม่มาเนี่ยก็จะดีหน่อยนะ ก็คือถ้าเกิดว่าสมมติว่า dungeon ใหม่แล้วมีทาเปจารา แฝงเนี่ยจะดีมาก โอเค โอเคครับผม งั้นเอาเป็นว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผม แล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจทำให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย